สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็ มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ชื่อบาสนะคะบาสก็เป็นสาวใต้คนหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะบาสก็อยากจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบทานผลไม้อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะบัสก็มีผลไม้2อย่างด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะให้ทายกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าคงทายก็คงจะทายไม่ถูกกันเนาะเพราะว่าคนเราเนี่ยค่ะก็จะชอบผลไม้ที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้ค่ะบัสมีผลไม้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ลงไปซื้อของที่โฮมโปรมานะคะ แล้วก็ระหว่างทางผ่านเข้าบ้านนะคะ ก็จะมีร้านผลไม้ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งบัสซื้อทานเป็นประจำนะคะ แล้วก็ร้านนี้ก็ผลไม้อร่อยด้วยนะคะ เขาก็จะคัดเกรดนะคะ เกรดดีๆนะคะ เพื่อ เขาเรียกอะไรอะเป็นผลไม้เกรดดี แล้วก็ทานแล้วรสชาติอร่อยนะคะ นั่นก็คือนะคะแน่ๆนั่นก็คือส้มโอนะคะ ส้มโอนี้ก็ขาวน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ นี่ก็ราคา 40 บาทนะคะ รสชาติก็อร่อยมากๆเนาะ คือไม่เปรี้ยวเลยนะคะ ที่สำคัญคือ เป็นส้มโอก็เป็นผลไม้ที่บัสทานแล้วเขาก็ช่วยในการระบบขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันซีลมาแบบนี้ก็คือมันดีมากสะดวกด้วย เราไม่ต้องมาเสียเวลาในการปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าส้มโอมันก็ปอกยากนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็สะดวกสบายเนาะ เพราะว่าโลกเรามันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคะ นี่ 40 บาทนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่อไปนะคะ ที่เราต้องทานเป็นประจำนะคะ เพราะว่าเขาช่วยย่อยนั่นเองนะคะ ช่วยระบบการย่อยในลำไส้ของเราได้ดีนั่นก็คือสับปะรดนั่นเองค่ะ สับปะรดนี้ก็ 20 บาทค่ะเห็นหรือยัง เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่บัส ชอบทานเป็นประจำนะคะ เวลาที่บัสทานพวกเนื้อสัตว์นะคะ บัสก็จะต้องทานนะคะ คือสับปะรดตามทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเขาช่วยในระบบขับถ่ายได้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่ชอบผลไม้ลองเขียนมาใต้คอมเมนต์ดูนะคะ ว่าทุกคนเพื่อนๆเนี่ยค่ะชอบทานผลไม้อะไรกันนะคะ แล้วก็เรามาแบ่งปันความรู้กันนะคะ ว่าผลไม้แต่ละอย่างเนี้ยค่ะ เขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างเนาะนี่ก็คือผลไม้ที่บัสมารีวิวในวันนี้นะคะ2อย่างด้วยกันนะคะ ใครที่ชอบทานผลไม้อะไรแล้วก็ช่วยในเรื่องอะไรก็สามารถเขียนใต้คอมเมนต์บัสได้เนาะค่ะ เราก็มาทำความรู้จักกันแล้วนะคะบัสก็ชื่อบาสเนาะบัสก็เป็น เจ้าของธุรกิจร้านขายโจ๊กนะคะ แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยนะคะ ขายของออนไลน์ของแบรนด์สมุนไพรนพเก้านั่นเองค่ะ เป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่มีสารเคมีนะคะ ใครที่อยากดูแลสุขภาพก็สามารถทักทายมาหาบัสได้นะคะเพื่อนๆค่ะเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะก็ อย่าลืมนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้โลกเรามันก็ มีอะไรที่เข้ามาเยอะแยะนะคะ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เลือกทานอาหารที่ดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้บัสก็บ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัดใหม่นะ สวัสดีค่ะ